สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมากับคลิปการพยากรณ์ดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับซึ่งวันนี้เป็นของคนลัคนาราศีเมษครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการของโค้ชโอนะครับให้มันยืนยงคงกระพันชั่วนิรันดรสามารถสนับสนุนได้เลยนะครับผ่านหมายเลขบัญชีที่ปรากฏในหน้าจอของท่านในขณะนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีเมษครับท่านอยู่ในตรงตำแหน่งลอลิงสีเหลืองนี่ครับเห็นไหมครับนี่แหละท่านอยู่ในจักรราศีที่1ของดวงเมืองดวงโลกนะครับคนลัคนาราศีเมษครับคุณมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพระอังคารเนี่ยสัญลักษณ์คือดาวเลข3ไทยนี่นะครับซึ่งดาวพระอังคารนะครับตอนนี้นะครับมาตกตำแหน่งราศีมังกรพบกัมมะพบการงานครองตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นมหาอุดโอ้โห ครับต้องบอกงี้นะครับว่าดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในภพการงานเนี่ยเรียกว่าอยู่ในสภาวะยิ่งใหญ่มั่นคงสมบูรณ์พูนสุขอย่างแน่นอนเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับดาวอังคารนะครับมากุมร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นี่นะครับถือว่าเป็นดาวคู่มิตรต่อกันกับดาวพระอังคารด้วยนะครับซึ่งดาวพระศุกร์มาจากตำแหน่งภพการเงินด้วยนะครับต้องบอกงี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวการเงินมากุมร่วมกับดาวประจำตัวดาววาสนาก็บอกชะตาชีวิตวาสนาครับจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างยิ่งและดาวพระศุกร์เนี่ยตกตำแหน่งเนี่ยนะครับได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคโอ้โห นั่นก็หมายว่าดาวการเงินนะครับรุ่งเรืองเหลือเกินครับเพราะนั้นเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่เนื้อสู่ตัวของคนลัคนาราศีเมษแบบไม่ขาดสายครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับในตรงตำแหน่งภพกัมมะเนี่ยมีดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณด้วยก็บอกเงินงานงานเงินนี่นะครับจะสร้างผลกำไรเกิดดอกออกผลให้แก่คนลัคนาราศีเมษแบบหาขนานับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงห้วงเวลานี้ครับถือว่าดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยอยู่ในระดับขั้นสูงสุดเลยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีเมษต่อจากนี้ไปล้วนจะบังเกิดแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิตของคุณแบบปฏิเสธไม่ได้ครับและยิ่งไปกว่านั้นนะคนลัคนาราศีเมษครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยครับตกตำแหน่งภพลาภะ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ยิ่งส่งผลให้ดวงชะตาคุณเป็นไงครับมีโชคลาภวาสนาการเงินการทองดีสิ่งใดๆที่ปรารถนาสิ่งใดที่คาดหวังก็มักจะบรรลุผลสำเร็จ ดังที่ต้องการทุกประการนะครับและยิ่งกว่านั้นเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวปุตตะในพ้นดวงชะตาคุณมากุมร่วมนะครับในตำแหน่งภพลาภะได้ตำแหน่งดาวคู่มิตรใหญ่ต่อกันด้วยนะครับเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวสวัสดีกุมกันนี่ก็เรียกว่าดาวครูใหญ่นะครับเป็นดาวแห่งความสำเร็จเบิกบานใจเป็นดาวแห่งการมีสติปัญญาอันบริสุทธิ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษจะคิดอ่านวางแผนประการใดมักจะบรรลุเป้าหมายดังที่คาดหวังไว้ทุกประการต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับยิ่งขณะเดียวกันนะครับดาวพระราหูเห็นไหมครับเนี่ยตกตำแหน่ง ราศีพฤษภภพกดุมภะภพการเงินคนลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวราหูนี่มาจากตำแหน่งภพลาภะนะครับและมาครองมาตรฐานดาวอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภเนี่ยเป็นมหาอุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองยิ่งจะส่งผลดีนะครับให้เกิดมีโชคลาภวาสนาก็เรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาสู่เนื้อสู่ตัวของคนลัคนาราศีเมษแบบไม่หยุดยั้งนะครับขณะเดียวกันนะครับมีดาวพระเกตมากุมลัคนาของคนลัคนาราศีเมษอยู่ตรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ยิ่งจะทำให้คุณเป็นไงครับนอนหลับฝันดีมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจทำอะไรก็มักจะมี เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายเกินคาดเกินหวังนะครับแต่ระวังความเครียดสักเล็กน้อยนะครับเพราะถ้าดาวพระเกตุกุมในตรงตำแหน่งนี้เขาบอกมีภาวะความเครียดอยู่พอสมควรโดยเฉพาะมันมากุมร่วมกับดาวมฤตยูที่กุมรักของคุณมาระยะหนึ่งเนี่ยนะครับนั่นหมายว่าคนลัคนาราศีเมษอาจจะมีภาวะอารมณ์ตึงเครียดนะกับสภาวะการที่ผ่านมาจึงทำให้ครุ่นคิดตรึกตรองหนักหน่วงอยู่พอสมควรเอานะครับใจเย็นๆนะค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะในช่วงห่วงวันนี้ดวงชะตาปรับดีขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับและเดียวกันนะครับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี่มีดาวพระพุธโคจรเข้ามากุมตำแหน่งราศีมังกรนี้อยู่ก่อนหน้าแล้วนะครับนั่นหมายความว่าคนลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลทางใกล้ ไม่ว่าทางใกล้ไม่ว่าทางไกลนะครับมีเกณฑ์จรไปพบปะผู้คนนะฮะติดต่อประสานงานนะครับพูดคุยเรื่องของธุรกิจการงานซึ่งผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็ดาวเป็นมหาอุดนะครับก็จะได้รับผลดีประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจปรารถนาในทุกประการเลยนะครับโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะฮะดาวความรักของคนลัคนาราศีเมษคือดาวพระศุกร์ครับตกตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะฮะกุมกับดาวประจำตัวของคุณด้วยนั่นหมายความว่าถ้าใครเป็นคนโสดจะมีเกณฑ์ได้เจอความรักในช่วงห้วงเวลานี้เป็นความรักที่ดีด้วยนะครับเพราะเป็นความรักที่ได้รับการส่งเสริมผลักดันในธุรกิจการงานนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคนรักจากการทำงานจากการไปเดินทางนี่แหละไปพบปะกันในช่วงระหว่างการเดินทางคุยงานเจรจางานกันนี่แหละจะเกิดความรักในลักษณะแบบนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับถือว่าคนรักคู่ครองจะมาส่งเสริมผลักดันเกื้อหนุนให้ธุรกิจการงานของคุณนี่ครับเดินหน้าก้าวหน้าเปรียบเสมือนเป็นคู่ค้าคู่สัญญารายใหญ่ที่ผลักดันเกื้อหนุนกันต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพครับดาวประจำตัวเป็นมหาอุดดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งภพลาภะมีดาวอาทิตย์กลุ่มร่วมด้วยนั่นหมายความว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บใดๆจะมาก้ำกลายในตัวคุณเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปนะครับแต่เมื่อดาวพระเกตุมากุมรักเนี่ยนะครับอาจจะมีภาวะความตึงเครียดเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษอาจจะต้องพิถีพิถันในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์ให้เป็นอย่างดีนะครับ นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอ้โหอธิบายไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วคุณจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่16กุมภาพันธ์ปี2565นี้เป็นต้นไปโค้ชโอขออนุญาตสับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับโอ้นะถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งที่ดีกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนเลยนะครับเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีเอาเรื่องดวงชะตาน่าจะประมาณนี้นะครับใครมีข้อสงสัยมีข้อซักถามนะครับส่งเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับหรือถ้ามันไม่สาแก่ใจอยากจะตรวจดวงชะตาก็โทรมาหาโค้ชโอได้เลยที่หมายเลข 0952164888 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์กันได้เลยนะครับและยิ่งถ้าท่านใดนะครับมีความประสงค์มีความปรารถนาดีที่อยากจะร่วมบุญร่วมศรัทธาในการสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก 9.9 เมตรนะครับที่โค้ชโอจะทำการสร้างในวัดที่วัดพระเจ้าสององค์นะครับตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะในการทำบุญในครั้งนี้ในการสร้างบุญในครั้งนี้นะครับโค้ชโอต้องการเจ้าภาพร่วมจำนวน100ท่านท่านละ 20,000 บาทนะครับตั้งแต่ที่โค้ชโอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ไปราวๆเดือนกว่าๆนี้นะครับก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรหลั่งไหลเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพกว่า40ท่านแล้วนะครับตอนนี้เราขาดเจ้าภาพอยู่60นะฮะจะมา70 80 90 100ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าโครงการในการสร้างหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อองค์ใหญ่เนี่ย ต้องใช้งบประมาณมากอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับอย่าพลาดเป็นอันขาดกับการสร้างบุญใหญ่สร้างบารมีมหากุศลในปี 2565 ในครั้งนี้กับโค้ชโอนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาได้เลยที่หมายเลข 0952164888 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์กันได้เลยนี่ครับเบอร์นี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมบุญร่วมศรัทธานะครับสามารถทำได้เลยผ่านหมายเลขบัญชีทั้งสองนี้ครับนี่ครับ 4130243784 ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็ที่หมายเลข 0393800577 ธนาคารกสิกรไทยนะครับเอานะครับมาร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ